ทุกๆเม็ดเราก็จะได้เห็นไหมคะเราจะมีโครงสร้างมี joining bonus มีอะไรของเขาว่าไปกันเรื่อยเปื่อยนั่นน่ะตรงนั้นนะ5ข้อนะคะอันเนี้ยเราก็วางแผนของเราไว้เราก็จะทำการตลาดอย่างใครที่ขายรายเล็กรายน้อยอ่ะขายได้เท่านี้เราจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเราต้องทำไว้เองนะคะและมันก็จะไม่ยากเลยค่ะทุกคนนะคะเพราะว่าเขาทำแผนให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ววันนี้ใครเพิ่งเข้ามาใหม่คนที่เข้ามาใหม่บันไดขั้นแรกของคุณคือ M1 ไต่ให้ได้นะคะพอคุณไต่ M1 ได้แล้วเนี่ย M2 M3 ไปยัน M20 สูงสุดที่สุดของมูมอเนี่ยมันไม่ยากเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าฐาน M1 ตั้งแต่ M1 ขอให้อยู่กับคุณนะคะพอคุณขยับขึ้นไป M2 ขอให้ลูกค้าฐาน M2 ยังอยู่กับคุณนะคะถ้าคุณขยับขึ้น M3 ก็ขอให้ลูกค้าฐาน M3 ของคุณยังอยู่กับคุณแล้วคุณก็พัฒนาพวกเขาเหล่านั้นนะให้เป็นเหมือนคุณนะคะมันจะเป็นทวีคูณมันจะเข้ากฎหลักสูตรของการทวีคูณไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งข้างหน้านะคะ รายได้ของมูมอจ่ายข้อที่4คือ Manage Team กับ Infinity ข้อที่5นะคะไม่ไปไหนเลยค่ะอยู่ในมือของคุณแล้ววันนั้นถ้าคุณเหนื่อยแล้วรู้สึกเบื่อแล้วรู้สึกว่าไม่อยากลงไปลุยหนักๆแล้วถึงวันนั้นคุณก็มีรายได้หลักแสนหลักล้านเหมือนอย่างที่อาจารย์กิตเคยอธิบายอยู่บ่อยๆนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะมันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันและไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อแล้วก็ไม่ใช่เรื่องขี้โม้ด้วยค่ะขอให้ทุกคนสำเร็จนะคะมันไม่ยากเลยค่ะนี่เห็นไหมคะเราจะมีตัวนี้มีนามีเหน็บเอาไว้ทุกครั้งเลยค่ะแล้วก็จะมานั่งส่องดูทุกครั้งเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรา M3 เราจะมีรายได้เท่าไหร่ M4 เท่าไหร่ M5 เท่าไหร่เราจะดูเรื่อยๆแล้วเราก็จะดูเปรียบเทียบว่าในเดือนนี้เดือนหน้าและเดือนต่อๆไปเราจะวางแผนยังไงให้เราได้ไปสำเร็จ ในบันไดแต่ละขั้นจนกว่าเราจะไปถึงขั้นสูงสุดของเขาก็คือบันไดขั้นที่20อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มีนาวางแผนไว้ตลอดณวันนี้อยู่กับมูมอก็กี่เดือนแล้วล่ะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี่นะคะในแต่ละวันทำงานไม่หยุดนะคะแล้วเป้าหมายของดิฉันนิ่งนะคะขอให้เป้าหมายนิ่งนะคะส่วนวิธีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะแล้วแต่ว่าเราไปตกอยู่ในสถานการณ์อะไรเป้าหมายจำไว้นะคะการตลาดถ้าคุณวางแผนที่จะทำธุรกิจเป้าหมายต้องนิ่งนะคะ เป้าหมายให้นิ่งไว้ว่าคุณจะสำเร็จกับธุรกิจมูมอด้วยรายได้เดือนละเท่าไหร่เป็นรายรับของคุณที่คุณอยู่ได้สบายๆนั่นคือเป้าหมายต้องนิ่งไว้นะคะส่วนวิธีการไม่จำเป็นค่ะวันนี้อยู่ในสถานการณ์ไหนปรับเปลี่ยนตามให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ในแต่ละวันวิธีการปรับเปลี่ยนได้นะคะอย่าไปยึดติดนะคะให้มันสอดคล้องสอดรับกันไว้นะคะแล้วคุณก็จะไปสู่เป้าหมายที่คุณวางไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะคืนไมค์ให้กับพี่ก้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณครูมีนาคะ สวัสดีทุกท่านนะคะโหคุณ มีนามาบอกนะคะ เอ้าเนี่ย ท่านก็เห็นเนาะว่าโอ้โหเนี่ยของคุณครูมีนาเนี่ยโอ้โหรายได้เนี่ยเมื่อกี้ก้อยก็ทานข้าวไปด้วยนะเนี่ยแล้วก็มองไปด้วยตัวเลขแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะสำคัญนะคะเป้าหมายนะคะต้องนิ่งแล้วก็เวลาที่เราขึ้น M ไหนๆก็ตามนะคะขอให้ downline ของเราขอให้ลูกหลานของเรายังอยู่กับเราแล้วก็ทำลูกหลานของเราเนาะให้สำเร็จเหมือนเรานะคะแล้วก็ตำแหน่งแล้วก็รายได้ของเรามันก็จะไม่สั่นคลอนนะคะประมาณนั้นเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะคุณครูมีนานะวันนี้คุณครูมีนามาได้มาแบ่งปันเนาะแล้วก็เกี่ยวกับรายละเอียดเนาะแผนรายได้ของเราทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะที่ทำคะแนนให้เยอะที่สุดนะคะแล้วก็ไปได้เร็วนะคะไปได้แบบพุ่งจรวดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่พ้นนะคะตอนนี้ก็คือปุ๋ยกบบินอินทรีย์ของเรานะคะ ไม่ว่าห้องไหนๆก็คือว่า ตอนนี้ก็คือว่าทุกท่านนะคะก็เพื่อสร้างตัวเองให้มั่นคงก่อนนะคะตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยก็คือว่าทำไมต้องมาพูดแต่กบบินก็บอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เกษตรกรกำลังจะลงปุ๋ยนะลงข้าวลง ผลไม้ลงทุกอย่างนะคะช่วงนี้อยู่ที่ช่วงกำลังเตรียมดินกำลังที่ต้องใช้นะคะกำลังขายผลผลิตก็จะได้มีเงินมาซื้อปุ๋ยนะคะฉะนั้นนะคะ เราก็จะมีเวลาในการบอกต่อมัน ช่วงระยะหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็รีบทำตัวนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพอปุ๋ยลงดินเสร็จปุ๊บช่วงนั้นนะคะเราก็จะมีอาหารเสริมมาให้เกษตรกรแล้วนะคะว่าเกษตรกรต้องมีอาหารเสริมในเมื่อเราเสริมดินแล้วเราต้องมาเสริมตัวเองเนี่ยค่ะแล้วเกษตรกรเขาก็มีกำลังใจที่จะเสริมตัวเองนะคะเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงไปเหมือนกับผืนดินของเรานะคะ วันนี้ก็ เพื่อ อันนี้เนาะเพราะว่าอีกสักครู่เราก็จะมีอีกห้องหนึ่งในห้องปุ๋ยกบบินของเรานะคะวันนี้ก้อยก็จะขออนุญาตนะคะขอบคุณคุณครูมีนาแล้วก็ขอบคุณ เพื่อนผู้นำทุกท่านนะคะที่มาร่วมเป็นกำลังใจนะคะเป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกันนะคะวันนี้ทั้งหมด210ท่านค่ะรวมดิฉันด้วยนะคะ ดิฉันก็จะขออนุญาตปิดห้องMSM Success นะคะเพื่อให้ทุกท่านนะคะไปเตรียมตัวนะคะไปเตรียมตัวไปทานข้าวเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะมาเข้าในคลาสต่อไปนะคะเพื่อหลายๆท่านเนี่ยก็เข้าใจว่าพอเข้ามาห้องเรียนก็จะต้องเตรียมปากกาสมุดดินสออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะมาจดด้วยเนาะถ้าไม่งั้นคือเราจะไม่สะดวกนะถ้าก้อยจะ ไม่ให้ทุกท่านไปเตรียมตัวอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าใจดำเนาะเพราะว่า MC เนี่ยนั่งมัมมัมมัมอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ทุกท่านบอกว่าโอ้ย MC นั่งมัมนะแล้วไม่ยอมให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขออนุญาต